จะเริ่มอยู่ปะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห ไอ้สัส
อย่าไปยืนตรงรูมันปีนยิงได้ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง เอาหลังมาได้ไง แม็กไม่มีแล้ว แม็กไม่มี หาไม่เจอ ไหนวะคิวพิซซ่าเอาเจอแล้วเจอแล้ว ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตาย โอ้โหนี่กูไอ้นี่ได้เลยไฮไลท์ได้เลยอ่ะ กูไฮไลท์ได้เลยมันไม่กล้าชาร์จกูแล้วมันตายเรียบเลย มันเหลือสองตัวได้อะ ตายหมดตายหมดตายหมด ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง เหี้ยกูยิงไปเป็น10แล้ว ตายหนึ่ง โอ้ยเหี้ยซิกนี่ซิกกับ20กระบอกอยู่ตรงตีนกูตอนเนี้ย ช่วยหน่อย ตายอีกหนึ่ง